ร้าน River Wine ไปดูอาหารกัน ไป สวยมากอ่ะ สวยมาก ดูดิ โอเค อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือโนปิโก้ค่ะ
เหรอคะ อันนี้อ่ะ อันนี้อะคะ
อันนี้เป็นขาหมูเยอรมัน
อ๋อ อันนี้อะคะ
นี่ค่ะแซลมอนแช่น้ำปลา
อันนี้
แกงเขียวหวานคอหมูย่างค่ะ
อันนี้อะ
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนค่ะ
มาดูกันว่าจะอร่อยไหมนะ ดูดิ ชิมก่อน เฮ้ย อร่อยมาก อร่อยมาก อ่ะ มา
มันเกิดอะไรในใจระหว่างเราแต่ละวันดูเธอไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนคนเดิมที่ฉัน
อร่อยมาก
เชื่อใจเสมอ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่อยากจะคอยระแวงไม่ไว้ใจ
จริงๆ อันนี้แหละ
ไม่อยากจะกลายเป็นคนที่ทำเธอ
นี่ อุ้ยดูดิ
ไม่ใช่เป็นคนงี่เง่าอะไรแบบนั้น
โอเค
ไม่ใช่เลย
อุ้ย
บางครั้ง
ดูดิ
เธอก็ยังคิดถึงใคร
ต้องหมุนเนาะ
และในทุกครั้ง
อ่ะ
ก็ดูเหมือนเธอไม่ได้ฟังว่าฉันนั้นพูดอะไร
เดี๋ยวทำให้ใหม่หน่อย หมุนยังไงอ่ะ
โอ้ ไม่บอกก็รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไป
ต้องทำยังไงอ่ะ
เธอคิดถึงใครกันเสมอ
ดูดิ
ก็พยายามทำใจอยู่เรื่อยมาก็แค่ละคนเป็นเพียงแค่เพื่อนเธอ ทั้งๆที่ดูไปแล้วมันเกินกว่านั้น
อร่อยมาก
ทำไงได้ วันไหนจะโดนเธอทิ้งเมื่อไหร่จะหนีจะไปกับใครก็แล้วแต่เธอ
นี่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อร่อยมาก เฮ้ย
เมื่อไหร่
อันนี้อะไรคะ
จะหนีจะไปกับใครก็แล้วแต่เธอ
โอเค อร่อยมาก
อยากจะหนีจะไปกับใครก็แล้วแต่